สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ผมป๋าร๊อคฅนทำเพลงนะครับในคลิปนี้ จะมาแนะนำนะครับในการติดตั้ง Driver ติดตั้งโปรแกรมควบคุม ที่ถูกต้องถูกวิธีรวมถึงการเชื่อมต่อนะครับกับ Claude MARANI DPA260P ว่ามีวิธีการ เฮ็ดจังใดนะครับถ้าท่านเฮ็ดตามผม คงจะบ่ยากและก็คงจะใช้งานได้เป็นปกตินะครับโดยการ เชื่อมต่อนะครับควบคุมผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผมจะบ่นิยม ปรับแต่งหน้าเครื่องนะครับเพราะว่าความ หน้าจอนี้บ่ค่อยละเอียดปานใดแต่ถ้าเบิ่งในคอมมันจะเบิ่งง่ายนะครับปรับแต่งได้ง่ายนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการกันนะครับอันดับแรกเราก็ต้องเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กแล้วก็เสียบสาย USB นะครับตัวนี้ นะครับ เสียบสาย USB นี่นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเตรียมที่จะไปเสียบที่คอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวจังเสียบกันเดี๋ยวผมจะเปิด เครื่องเพื่อ standby นะครับกับเจ้าตัว Claude MARANI DPA260P นะครับ ทำการเปิดเครื่องนะครับเปิดสวิตช์ด้านหลังเลยนะครับเปิดแล้วนะครับ ท่านสังเกตหน้าเครื่องนะครับ สังเกตหน้าเครื่องนะครับ เขากำลัง run นะครับเขากำลัง run นะครับ ตอนนี้นะครับเพิ่นมี preset อยู่ เขียนว่าพรป่ะนะครับเพิ่น save ไว้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวผมกะสิ เข้าไปเช็คเบิ่งในคอมพิวเตอร์อีกที่หนึ่งนะครับว่าเพิ่นตั้งค่าไว้จังใดแน่แล้วผมจะ save preset ของเพิ่นไว้ก่อนนะครับซึ่งผมจะ แนะนำวิธีการ save วิธีการโหลด preset เข้ามาใส่งานให้ทุกท่านได้รับชมกันแต่ว่าในขั้นตอนนี้นะครับใน EP นี้นะครับผมจะแนะนำการติดตั้ง Driver ติดตั้งโปรแกรมควบคุมอย่างถูกวิธีซะก่อนกับคลิปนี้นะครับเมื่อเปิดเครื่องพร้อมแล้วนะครับสวิตช์ด้านหลังนะครับตามคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมว่าให้เลื่อนไปที่ USB ท่านต้องเลื่อนไปที่ USB นะครับ ตอนนี้นะครับหน้าเครื่อง สังเกตเห็นไฟแดงอยู่2ช่องนี้นะครับซึ่งทำการมิวไว้นะครับขออนุญาต นะครับในการ เปิดไว้นะครับ ถ้าเราบ่ใส่งานเราบ่จำเป็นต้องมิวก็ได้นะครับ ก็ปล่อยไว้เลยนะครับเราเสียบตัวนี้แล้วนะครับเดี๋ยวจังไปเบิ่ง ในคอมพิวเตอร์ต่อไปอีกนะครับหลังจากที่ ผมเสียบสาย USB นี่เข้าที่คอมพิวเตอร์แล้วจะเป็นจังไดต่อไปนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกัน ต่อไปนะครับจะทำการเสียบสาย USB เข้าที่โน้ตบุ๊กนะครับ แนะนำว่าท่านเสียบช่องใดก็อยากให้ท่านเสียบช่องนั้นนะครับหรือท่านจะเสียบช่องอื่นๆก็ได้ที่เป็นช่อง USB แต่ท่านต้องทำการค้นหาให้เจอพอร์ตนะครับเนื่องจากว่าเสียบพอร์ตใดนะครับก็เลยอยากแนะนำให้เสียบพอร์ตนั้นนะครับหรือท่านจะไปเสียบพอร์ตอื่นก็ไม่มีปัญหาถ้าท่านเฮ็ดถูกวิธีนะครับเดี๋ยวทำการ เสียบไปที่โน้ตบุ๊กกันนะครับมาเบิ่งว่าจะมี การเปลี่ยนแปลงหยังขึ้นนะครับซึ่ง โน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับผมยังบ่ทันเคยติดตั้ง Driver ของ Claude MARANI นะครับ ก็มาเบิ่งกัน หลังจากที่เขาได้เสียบ USB เข้าที่คลอด ที่โน้ตบุ๊กแล้วนะครับ Claude MARANI ก็ทำการเปิดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมพาเช็คเบิ้งนะครับ โดยที่ โน้ตบุ๊กของผมนะครับเป็น Windows 8 64 บิตนะครับ ท่านอื่นเป็น Windows อื่นถ้าบ่คือกัน ผมต้องขออภัยหลาย ๆ เด้อนะครับ เอามาเบิ่งเทียบเคียงกันเบิ่งนะครับ วิธีการนะครับไปที่คอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับแล้วก็ไปที่ Property นะครับ คลิกซ้าย นะครับแล้วก็ไปที่ Device Manager นะครับ ท่านใดบ่ทันนะครับให้ท่านกด stop ที่ YouTube เอานะครับ หรือวนเบิงหลาย ๆ รอบนะครับ เพื่อ ความเข้าใจนะครับ ถ้าท่านบ่ทันอีหลีนะครับ นี่ครับเช็คได้ Windows 8 64 บิตนะครับ ตัวนี้ CPU Core i5 2.5 นะครับ RAM อยู่ที่6 GB นะครับ เลือกตัวนี้ครับ Device Manager นะครับ ผมจะค้นเบิ่งว่าเขา พบ USB อีหยังเขามาบอนะครับ ตอนนี้เขาบ่โชว์หยังเลยนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับเขาบ่โชว์หยังก็บ่เป็นหยัง นะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่ท่านซื้อเครื่อง Claude MARANI DPA 260P มานะครับ เป็นเครื่องใหม่ท่านจะได้แผ่น โปรแกรมแผ่น Driver มานำนะครับ ซึ่ง จะเป็นโฟลเดอร์ประมาณ นี่นะครับ 260p v 1.5.7 นะครับ ท่านได้เวอร์ชันอื่นมา ก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับ แต่ว่าผมมี 260p v 1.5.7 นะครับ ในโฟลเดอร์นี้นะครับก็จะมีไฟล์ที่จำเป็นที่จะต้องติดตั้งอยู่ 3 ไฟล์ด้วยกันนะครับ ไฟล์แรกที่ท่านต้องติดตั้งก็คือเนี่ยครับ ch341 ser นะครับหรือเป็น Driver นั่นเองนะครับ ตัวนี้คือ Driver ของ Claude MARANI นะครับ ตัวนี้คือ Driver ตัวถัดลงมานะครับ อีกไฟล์หนึ่งก็คือ .net นะครับ หรือ Net Framework 4.0 นะครับ ตัวนี้เขาแถมมาเขาก็ต้องติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ถึงแม้ว่าในเครื่องท่านอาจจะมีอยู่ ก็เพื่อความมั่นใจท่านก็ต้องติดตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Net Framework 4.0 สุดท้ายก็คือโปรแกรมควบคุม Claude MARANI คือตัวนี้นะครับ ท่านสังเกตเบื้องหน้าจอนะครับ ของผมจะบ่มี โปรแกรมควบคุม Claude MARANI นะครับ ในโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็เลยเอามาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ติดตั้งตัวแรกเลยครับนี่ Driver คลิกขวานะครับ แล้วก็ run as admin นะครับ คลิกซ้าย ปั๊บเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเขาก็กด install ตัวนี้นะครับ นี่เขาค้นพบนะครับนี่ เขาเห็นอยู่นะครับณตอนนี้นี่ครับเขาเห็นอยู่นะครับ กด install นะครับ รอสักพักนะครับ รอสักพัก เขาจะดำเนินการในการติดตั้งต่างๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ Driver Setup Install Success ก็คือ ติดตั้ง Driver เสร็จสมบูรณ์กดโอเคนะครับ แล้วก็ปิดออกไปนะครับ ต่อไปติดตั้ง .NET หรือ Net Framework 4.0 นะครับ คลิกขวา Run as Admin เหมือนเดิมนะครับ รอนะครับ รอ การติดตั้งในกระบวนการนี้ท่านจำเป็นที่จะต้อง มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ท่านจำเป็นที่จะต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ เขาขึ้นมาโชว์ว่าในเครื่องผมมีแล้วนะครับ เวอร์ชัน 4.0 มีแล้วนะครับก็ กด close นะครับ ต่อไปนะครับ ติดตั้ง โปรแกรมควบคุม Claude MARANI นะครับ คำว่า Setup คลิกขวา Run as admin คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ next ครับ next นะครับ แล้วก็ next อีกนะครับ create a desktop icon นะครับ ก็คือให้ไอคอน โปรแกรมมาอยู่หน้าจอ ก็ให้เครื่องหมายถูกอยู่ตรงนี้เลยนะครับ กด next ครับ แล้วก็ install นะครับ รอเบิ่งนะครับ นี่โปรแกรมควบคุมเข้ามาแล้วนะครับ DPA 260P V 1.5.7 นะครับ กด finish นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมแนะนำว่าให้ท่าน restart เครื่องหรือ reset เครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งครั้งเพื่อให้การติดตั้งโปรแกรม สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการรีเซ็ต คอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ผมจะพามาเช็ค ว่าเฮาติดตั้ง Driver ของ Claude MARANI DPA 260P ถูกต้องแล้วหรือยังนะครับ ขั้นตอนแรกครับไปคลิกขวาที่คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายที่ Property 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ไปที่ Device Manager คือเก่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดตัวนี้ออกนะครับ ตรง port นะครับ เขาจะ บอกนะครับบ่งบอกถึง port เชื่อมต่อพร้อมนะครับ เวลาท่านจะ control หรือจะเชื่อมต่อเข้าโปรแกรมควบคุม Claude MARANI นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ตรงนี้ครับ port com and LPT นะครับ ขยายเบิง นี่ครับ เขามองเห็น USB serial CH340 อยู่ COM C นะครับ ท่านจำไว้เด้อนะครับ เครื่องผม COM C ของท่านจะเป็น COM หยังนะครับ ก็ให้ท่านจำไว้ ถ้าท่านย้ายนะครับย้ายรูเสียบ USB COM ตรงนี้จะเปลี่ยนไป อาจจะเป็น COM 5 COM 10ไปนะครับ ให้ท่านจำไว้นะครับ โน้ตบุ๊กท่านจะมีจักรูนะครับ รู USB ก็อาจจะบ่เกิน 3 นะครับก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ผมเสียบอยู่เดี๋ยวนี้นะครับ อยู่ที่ COM C นะครับ ไปเปิดโปรแกรมควบคุมกันเลยนะครับ DPA 260P เวอร์ชัน1.5.7 นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับบ่มีหม่องให้กดอิหยังนอกจากคำว่า connect ตรงนี้นะครับ มุมซ้ายบน กดเลยครับ แล้วก็ connect อีกครั้งนะครับ ตอนนี้นะครับเขาจะมี select port นะครับ communication port นะครับ USB กับ RS485 นะครับ ตอนนี้เลือกอยู่ที่ USB นะครับ ซึ่งที่แรกนะครับเช็คเบื้องแล้วนะครับว่าเขาอยู่ COM 4ตอนนี้เขาขึ้น COM 6บ่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้นะครับ ผมจะกดโอเคให้ท่านเบิ่งนะครับ มันจะบ่สามารถเชื่อมต่อได้ครับ บ่ได้นะครับ เอากะ มานี่ไหมนะครับ connect ไหมนะครับ connect yes นะครับ ให้ท่าน เลือกตรงนี้นะครับ เมื่อกี้อยู่ COM 4นะครับ นี่ครับอยู่ COM 4ก็คือเลือก COM 4นะครับ แต่ผมจะแนะนำท่านอย่างสี่นะครับ ตรง COM select นี่ให้ท่านกดคำว่าเช็คเบิง มันจะขึ้น COM 4บ่นะครับ มาเบิ่งกัน นี่ครับ เขาขึ้นโชว์ว่า COM 4นะครับ แล้วก็กดโอเค เขาจะเลือก COM 4เฮาเลยนะครับนี่ เวลาท่านจะไปเสียบช่องอื่น ท่านก็กดคำว่าเช็คนะครับ เขาจะขึ้น COM หยัง เขาจะเลือกให้เฮาเลยนะครับ เมื่อ ตรงกันแล้วนะครับ อยู่ที่ COM 4กดโอเค ครับ เรียบร้อย ท่านสังเกตเบื้องตรงนี้ครับ USB 2 in 6 out P นะครับ ออนไลน์นี่ทำการออนไลน์แล้วเชื่อมต่อกันได้แล้วนะครับ อยู่หน้าเครื่องเขาจะเขียนว่าจังไดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่หน้าเครื่องกันต่อครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนั้นเขาจะขึ้นเป็น preset อหย่างพอนสักอย่างนะครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น System Lock Online Device แล้ว ก็คือการเชื่อมต่อผ่านคอมพิวเตอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หน้าจอเขาจะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้นะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ถึงจะเชื่อมต่อได้สมบูรณ์แบบนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเชื่อมต่อผ่าน สำเร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ให้ท่านดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ USB 2 in 6 out P Online นะครับ ตอนนี้เชื่อมต่อสมบูรณ์แบบ ให้ดับเบิลคลิกครับ เขาจะทำการโหลด control ของเครื่อง Claude MARANI นะครับขึ้นมา ตามที่ท่านได้ เฮ็ด preset ไว้นะครับ preset ของท่านธนินนะครับ ตั้งชื่อว่าพรนะครับ ก็สิเป็นตามนี้ครับ Input นะครับของท่านธนินเพิ่นตั้งไว้ที่ 4 เดซิเบลนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว preset ของผมตรงนี้จะตั้งไว้ที่ 0 เดซิเบลนะครับภาค Input เนื่องจากว่าป้องกันสัญญาณเข้ามาแฮงเกิน จะเฮ็ดให้สัญญาณ peak ได้นะครับ ผมจะตั้งที่ 0 แต่ว่าของท่านธนินเป็นอย่างสี่ก็เอาไว้ก่อน ผมจะทำการเซฟ preset ไว้ให้อยู่นะครับ ก่อนอื่นก็มาเช็คเบิ่งก่อนนะครับ ในภาค delay นะครับ ท่านไปตั้ง delay เอา1เอา2นะครับ ท่านไปตั้ง delay เอา1เอา2มันจะเฮ็ดให้เสียงนะครับ การเดินทางของเสียง channel ที่ 1 กับ channel ที่ 2 เดินทาง ผิดพลาดนะครับ เดินทางผิดพลาด ไปจาก channel ที่ 3 4 หรือ 5 6 ตามที่เห็นนี่นะครับ จะเดินช้าหรือเดินเร็ว ผมบ่ทราบนะครับ ผมบ่ได้เก่ง ในเรื่องนี้นะครับ ตามที่เห็นเนี่ย ท่านต้องให้มันเป็นศูนย์นะครับ ท่านต้องให้เป็นศูนย์แต่ว่าผมจะบ่ไปแก้ ผมจะ save preset ไปให้ท่านนะครับ เพื่อที่จะท่านอยากจะย้อนกลับขึ้นมานะครับ ใน Input 1นะครับ ใน Input 1สังเกตเบิ่ง EQ นะครับ สังเกตเบิ่ง EQ ของท่านธนินนะครับ ท่านปรับแบบนี้นะครับ Input 2นะครับ ปรับแบบนี้นะครับ แทบจะบ่ค่อย มีส่วนแตกต่าง นิดเดียวนะครับ คอมเพรสเซอร์ท่านก็บ่ได้เปิดนะครับ Input 1 Input 2นะครับ มาเบิ่งภาค Output บัดนี้นะครับ Output ท่านตัด cross แบบนี้นะครับ ท่านตัด cross แบบนี้ นะครับ จะสุดแล้วแต่นะครับ แตกต่างกันไปเครื่องของแต่ละท่านนะครับ บ่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนของผม ของท่าน ก็คือของท่านนะครับ ท่านอาจจะย้อนขึ้นมาเอา preset ท่านใส่งานขึ้นก็ได้นะครับ เมื่อท่านเอา preset ผมไปใส่แล้วบ่ประทับใจนะครับ เอา2ก็เป็นเบสนะครับนี่ สังเกตเบิงเอา1เอา2เป็นเสียงเบสนะครับ แต่ไปเบิง delay การเดินทางของเสียง นะครับ ผมบ่รู้ว่าเร็วหรือช้านะครับค่านี่ แต่ที่แน่ๆวิ่งบ่พร้อมกลางแหลมนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสียงกลางแหลมท่านตัดประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือกันนะครับ แต่ว่าผมสังเกตเบิ่งท่านบ่ลิงนะครับท่านบ่ลิง channel ใส่กันนะครับ นี่3 4 5เป็น default 6ก็เป็น default นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมจะทำการ save หรือบอนะครับ ก็คงจะไว้แค่นี้สก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ จังใดก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ให้คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปการ save preset และก็การโหลด preset จังค่อยเบิ่งกันใน EP ต่อไปนะครับสำหรับ EP นี้ผมป๋าร๊อคฅนทำเพลง หวังว่า คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์กับ หลายๆคนหลายๆท่านที่ อยากจะศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับ cross ดิจิตอล ในค่าย MARANI รุ่น DPA 260P ผมหวังว่า จะมีประโยชน์ กับทุกท่านนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ